ดีค่ะ ผักชีล้อมตรงจุดเนี้ยเยอะจัง ถือว่าเยอะนะเนี่ยค่ะ มาเก็บผักชีล้อมกัน นี่ลักษณะ ยอดอ่อนๆอยู่ ให้ดูตรงนี้นะคะ เนี่ย นี่ก็เป็น3 1 2 3ด้านนี้ก็เป็น1 2 3นี่ก็1 2 3เหมือนกันนะคะ นี่ก่อนอื่นดูแบบนี้ก่อน มาดูที่ก้าน ก้านจะเป็นร่อง ด้านนี้ กลมๆ ส่วนอีกด้านนี้มันจะเป็นร่อง ส่วนกลิ่นนั้นน่ะ มันก็จะเป็นกลิ่นเหมือนซาลารี่บ้านเราค่ะ มันอยู่ในตระกูลเดียวกันเพียงแต่ว่า อันนี้มันเป็นพืชป่า ก็เลยเป็นต้นเล็กๆแบบนี้ ใบอ่อนๆอย่างเงี้ยกินอร่อยแหละ เนี่ยสักประมาณเนี้ย ประมาณนี้ค่ะ เดือนหน้าเนี่ยก้านจะยาว แล้วใบที่บอกให้สังเกตที่ว่าเป็น3 3 3มันก็จะเปลี่ยนไปค่ะ นี่ค่ะต้น ช่วงนี้เล็มไปก่อน อีกหน่อย มันจะเยอะ ใบโอ๊ก ถึงได้บอกว่าป่าเนี้ย ช่วง Hen of the Wood น่ะ คงจะมีเยอะ ต้องมี Hen of the Wood แน่ ไว้อีกกี่เดือนล่ะ อีกหลายเดือนค่ะ ถึงจะใช่ฤดูกาลของ Hen of the Wood เนี่ย ใบเขียวๆเล็กๆเนี่ย ผักชีล้อมทั้งนั้นเลย แต่ยังไม่เคยเห็นตำรา ไม่เคยได้เห็นในวิดีโอไหนพูดว่าผักชีล้อมมีพิษ ไม่ว่าจะเป็นต้นอ่อนต้นแก่ยังไม่เคยได้ยินค่ะ แต่ไม่เคยเห็นฝรั่งเก็บไปกินนะคะ เสียดายมันไม่มีผักชีน้ำ ผักชีน้ำอาจจะอร่อย แต่ผักชีล้อมยอดอ่อนๆอย่างเงี้ยอร่อย นี่คำหนึ่งกินกับส้มตำหนึ่งคำเลย กินกับซุปหน่อไม้ก็หนึ่งคำ โอ้ย <laughs> เมื่อยเหมือนกันนะ เก็บผักเนี่ย ดูสิ แป๊บเดียวเหมือนใบแก่แล้วเนี่ย นี่ยังอ่อนอยู่ โอ้ย เสียง โอ้ย ยังไม่อยากตัดต่อวิดีโออยู่ ดูสิ อีกไม่กี่วันมันจะเขียวพืบ แล้วป่าก็จะไม่โปร่ง เพราะว่าใบไม้จะโต โอ้ย จามอีกแล้ว อันนี้ต้นกระเทียมป่า จะถอนหัวให้ดูว่า โอ้ ถอนไม่ขึ้น เป็นกระเทียมป่า เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ใบนี้ก็สวย นี่ โอ้ย เจ้าตัว เจ้าคนนั้นจามจังเลย สงสัยแพ้เกสรแล้วสิเนี่ย แต่ตรงจุดที่เก็บนี่สะอาดนะคะ นี่ มีรั้วไม้กั้นด้วย เดี๋ยวจะให้ดูว่าที่เก็บ กินกับส้มตำได้สามคำ โอ้ย โทษ โทษค่ะ ตายเร็ว ต้องขอโทษ ถ้าทำให้เวียนหัว ขอโทษจริงๆ มันตั้งโทรศัพท์ไม่ถนัด เพราะมันต้องย้ายที่เก็บเนี่ยค่ะ โอ้ ตรงนั้น ตรงนั้น ให้ดู นี่ นี่นะคะ เนี่ย เท่านี้ ไม่เยอะนะ เก็บ 8 นาที ได้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ นะคะ ลองสังเกตแล้วก็เก็บมาชิมสำหรับน้องๆ ที่อยู่เมืองหนาวนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ